เออน้องกินได้น้อยแล้วก็ถึงจะเอาสายใส่ลงไปนิดนึงค่ะ
ค่ะ
น้องก็กินอยู่ประมาณสักสามซีซีได้สองถึงสามซีซีพูดได้นะคะพูดได้มีสีสวยน่ารักนะคะเลี้ยงง่ายเลี้ยงง่ายติดคน
ค่ะ
สามารถสอนได้สอนพูดได้เลยก็ราคาเริ่มต้นตั้งแต่สี่ร้อย
<laughs>
ห้าร้อย สามร้อยอะไรเงี้ยมีมีหลายราคา
แล้วฟอร์พัดล่ะคะ
ฟอร์พันนี่ก็สามร้อยบาทตัวขนคุมก็ก็เชื่องได้ถ้าเราดูแลเขาใกล้ชิดเขา
ค่ะ ค่ะ
ให้ความรักเขาเขาก็สามารถเชื่องได้เช่นกันค่ะ
ไซส์นี้ราคายังไงคะพี่
อ่าราคาแปดร้อยบาทค่ะ
ทุกตัวทุกสีเลยเหรอคะ
ค่ะทุกตัวทุกสีค่ะลงลงเยอะมากถ้า
ตอนนี้นก ค่ะ
ใครสนใจอ่ะซื้อตอนเนี้ยน่าจะดีนะคะ
ค่ะ เป็นตัวผู้
ค่ะสามารถเอาไปทำพันธุ์ได้เลยนะ
ค่ะ พร้อมทำพันธุ์ สำหรับน้องกระต่ายไซส์นี้นะคะ ก็ตัวละ สองร้อยห้าสิบ นะคะ สวัสดีค่ะ ครอบครัวโอริพากินพาเที่ยวค่ะ คลิปนี้เราอยู่กันที่จตุจักรสองมีนบุรีนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตราคานกที่ร้านวีณานกสวยงามกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็นลูกป้อนฟอร์พัด
ใช่ค่ะลูกป้อนฟอร์พัดค่ะ
ค่ะ
ฟอร์พัดเนี่ยมันก็มีพวก green พวกหลายๆสายพันธุ์อยู่นี่ค่ะมีมีมี
ค่ะ
mauve มีอะไรอยู่นี่ค่ะเรียบร้อยค่ะมี pied
โหกี่ กี่วันคะเนี่ยพี่
อายุเขานะคะอายุเขาประมาณสักเอ่อเกือบเดือนค่ะ
เกือบเดือน
ใช่กับเดือนเดือนกว่าๆนิดหน่อย
อ๋อ บางตัวก็ขนคุม
ค่ะ ขนหนามค่ะ
ค่ะ แล้วก็ขนน้ำ
ค่ะแล้วขนเริ่มคุม
อ่า ค่ะ
เริ่มคุมแล้วใช่ค่ะ
ราคาล่ะคะตอนนี้
ราคาเขาเริ่มต้นตั้งแต่เอ่อสี่ร้อยบาทนะคะ
ค่ะ
สี่ร้อยบาทถึงพันหนึ่งค่ะ
ค่ะเริ่มต้นที่
ประมาณหนึ่งพันบาท
สี่ร้อยถึงหนึ่งพัน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ประมาณนี้อันนี้ก็พัน อันนี้เป็นสีเป็นพาย
ค่ะ
สีจะแตกต่างแล้วก็สวยงามมาก
ใช่ค่ะสวยงาม ส่วนมากก็อันนี้ก็เขาก็จะไปทำเป็นแม่สี
ค่ะ
อันนี้เป็น mauve ก็สีสวย mauve ก็จะมีราคาสูงหน่อยหนึ่ง เท่าหลักพัน
ค่ะ
ใช่ค่ะแต่นิสัยเขาจะน่ารักค่ะ
อ่า
น่ารักก็ส่วนมากคนก็เอาไปเลี้ยง เลี้ยงแล้วก็สามารถพาไปเที่ยวไหนได้ง่ายๆเสียงไม่ดัง
ค่ะ
น้องน้องจะมีเสียงที่ไม่ดังป้อนนี่ก็อยู่ที่สามถึงสี่มื้อ
สามถึงสี่มื้อ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ป้อนยากไหมคะ ไซส์ขนาดนี้
ก็ใช้ช้อนป้อนนะคะช้อนเล็กๆป้อน
อ๋อ ใช้ช้อนป้อนนะคะ
ค่ะใช้ช้อนป้อนนอกจากเออน้องกินได้น้อยแล้วก็ถึงจะเอาสายใส่ลงไปนิดนึงค่ะ
ค่ะ
น้องก็กินอยู่ประมาณสักสามซีซีได้สองถึงสามซีซี
สองถึงสามซีซี
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แต่ฟอร์พัดนี่เขาก็ดูแลไม่ยากค่ะ
ค่ะ
ค่ะความสะอาดนะคะค่ะแล้วก็อุปกรณ์สะอาดเวลาเลี้ยงเขาค่ะแค่นั้นแหละค่ะแต่เล็กๆก็อาจต้องกกไฟหน่อยหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ กกไฟ ร้อนอย่างนี้ยังต้องกกไหมพี่หรือว่า
ถ้าถ้าถ้าร้านนี้ก็ไม่ต้องกกค่ะ
ค่ะ ร้อนตอนนี้ก็เมษาแล้วอะนะคะ
อากาศร้อนอย่างนี้ ใช่ค่ะส่วนมากมันจะขึ้นอยู่ที่สามสิบหกนะบางทีเราก็ไม่รู้จะทำยังไง
ค่ะ อ๋ ค่ะ
ค่ะ อันนี้เป็น cockatiel นะคะ
ค่ะ
เป็นน้อง cockatiel นะคะเอ่อพูดได้นะคะ พูดได้มีสีสวยน่ารักนะคะเลี้ยงง่ายเลี้ยงง่ายติดคน
ค่ะ
สามารถสอนได้สอนพูดได้เลย
<laughs> ค่ะ
ประมาณนี้ค่ะสอนพูดได้เลย ราคาก็อยู่ที่ประมาณสักเอ่อตอนนี้ก็ เอ่อเจ็ดแปดร้อยบาทค่ะ
ค่ะ
แล้วแต่แล้วแต่สีเขาด้วยค่ะ
ค่ะ
นิสัยน้องก็พูดพูดเก่งนะคะน่ารัก
ค่ะ ฝึกพูดได้
ค่ะฝึกพูดได้นะคะเป็นที่นิยมของเอ่อหลายๆคนค่ะเด็ก
หลายๆคนนะคะ
ค่ะเด็กน้อยก็สามารถเลี้ยงได้
ค่ะ
ค่ะเลี้ยงง่ายๆไปนี้
ไซส์นี้ก็ป้อนไม่ยากแล้วนะคะ แล้วก็ยังเชื่อง
ค่ะป้อนสามมื้อนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สามมื้อเช้ากลางวันเย็นค่ะกินอยู่ที่ประมาณสักสิบสองซีซี
ค่ะ กี่ซีซีนะคะนี้
สิบสองซีซีค่ะ
ค่ะ
ประมาณสิบสองซีซี
ค่ะ
พอพอกินเช้าสิบสองซีซีกลางวันสิบสองซีซีเย็นก็สิบสองซีซีค่ะ
อืม ค่ะ
ประมาณเนี้ย
ไอ้นี่ถือว่ากินเยอะไหมคะ สิบสองซีซี
ก็ตามปกติบางตัวกินได้ถึงสิบห้าซีซี
ตามปกติ โห บางตัวได้ถึงสิบห้าเลยใช่ไหมคะ
ขึ้นอยู่กับกระเพาะค่ะ
ค่ะ
เราตีกระเพาะร้อยเปอร์เซ็นต์เราเราป้อนนกสักประมาณสักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ค่ะแต่แต่เคาะกับกระเพาะเขาใหญ่อยู่นะคะ
อ่า
ป้อนได้เยอะอยู่ค่ะ แต่เราป้อนก็เพียงแต่ว่าเวลาดูแลน้องอะค่ะ
ค่ะ
อย่าให้มันสำลักลงกระเพาะค่ะค่อยๆป้อนค่ะเวลาเข้าเข้าป้อน
ค่ะ
ส่วนมากปัญหาเกิดก็คือแบบว่า เลี้ยงไม่ถูกต้องอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ทำให้น้องเสียชีวิตได้ มาจากการป้อนค่ะ
ค่ะ
อันนี้ลูกป้อน cockatiel หัดแทะนะคะ
ค่ะ
ใช้หัดแทะแล้วเลี้ยงง่ายค่ะเราป้อนเหลืออยู่ประมาณมื้อหนึ่งบางตัวก็สองมื้อแล้วแต่ค่ะ
ค่ะ โตมาจากลูกป้อนไหมพี่
ใช่ค่ะโตมาจากลูกป้อนทุกตัว ถ้าเกิดว่าเด็กๆอะค่ะ เด็กๆอยากเอาไปเลี้ยงเอาไปเลี้ยงค่ะก็ไซส์นี้จะง่ายสำหรับการดูแล
ค่ะ ค่ะเพราะถือว่าเขาเริ่มกินเป็นแล้ว
ประมาณนี้ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ ก็กำลังฝึกเชื่องอะนะคะ ไซส์นี้ค่ะ
ค่ะเชื่องได้ค่ะเชื่องได้ทุกตัว
เลี้ยงง่ายแล้วนะคะ ไซส์นี้
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นกอาจจะเชื่องไม่เชื่องมันขึ้นอยู่กับเราด้วยนะถ้าเรามีเวลาให้เขาเขาก็เชื่องไม่ว่าจะเอามาตั้งแต่ตัวตัวขนคุมก็ก็เชื่องได้ถ้าเราดูแลเขาใกล้ชิดเขา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้ความรักเขาเขาก็สามารถเชื่องได้เช่นกันค่ะ
ไซส์นี้ราคายังไงคะพี่
อ่าราคาแปดร้อยบาทค่ะ
ทุกตัวทุกสีเลยเหรอคะ
ค่ะทุกตัวทุกสีค่ะ
ค่ะ
เราเราเรารวมสีไปเลย
ค่ะ
อันนี้อันนี้น้องเป็น crimson นะคะ
ค่ะ
crimson เนี่ยเอ่อเวลาโตเขาหน้าอกจะแดงทั้งทั้งทั้งตัวเหมือนใส่เสื้อกั๊กนะคะ
ค่ะ
เลี้ยงง่ายค่ะเลี้ยงง่ายอันนี้ไซส์นี่กินเองแล้วนะคะ ใกล้ใกล้ที่จะเป็นเอ่อสามารถเอาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้ค่ะ
อืม
เพราะนกอันนี้อายุประมาณสัก หกเดือนได้ค่ะหกเดือนหกเดือน
หกเดือนประมาณหกเดือน
ใช่ค่ะหกเดือน
เดี๋ยวหน้าอกเขาก็จะแดงไปกว่านี้อีกนะคะ
ใช่ค่ะเต็มหน้าอกจะแดงเต็มนี่เลยค่ะ
ค่ะ ราคาช่วงนี้เป็นไงคะพี่
ช่วงนี้ตัวนี้ก็อยู่ที่สองพันบาท
ตัวละสองพัน
ใช่ค่ะ
เช็คเพศหรือยังคะพี่นี้
อันนี้ยังไม่ได้เช็คเพศค่ะ
ค่ะ ถ้าเช็คเพศนี่ทางร้านบวกอีกเท่าไหร่คะพี่
ถ้าค่าเช็คเพศอยู่ที่สามร้อยบาท
ค่ะ ค่าเช็คเพศก็บวกไปอีกสามร้อย
ใช่ค่ะถ้าเราจะเช็คเพศ
ค่ะ
blue normal ค่ะกับ pineapple นะคะแล้วก็มี
ค่ะ
yellow side เป็นนกลูกป้อนนะคะ
อัน
โตโตกินเองแล้วค่ะ
ค่ะ โตจากลูกป้อน
ใช่ค่ะโตจากลูกป้อน
เริ่มหัดแทะแล้ว
ใช่ค่ะอันนี้เริ่มหัดแท้แล้ว
พี่ยังป้อนเสริมไหมคะเนี่ย
ก็เสริมบ้างสองสามวันแล้วก็เสริมที
อ๋อ
ค่ะ
ยังต้องเสริมอยู่บ้าง
บ้างแต่ถ้าบางตัวก็ไม่กินก็ไม่ต้องป้อนบางตัวเขาก็กินอยู่ค่ะเราเราจับป้อนเขาก็กินอยู่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะประมาณนี้ก็เลี้ยงง่ายๆคนที่เอาไปก็นกเนี่ยจะรอดหมดแล้วไม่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 เสียชีวิตแน่นอนแล้วก็พอจับได้ค่ะมันจะไม่ดุมาก
ค่ะเลี้ยงง่ายขึ้น
ไม่ดุค่ะ
ค่ะ ไม่ดุนะคะ
สามารถจับได้ไม่ดุค่ะ
อันนี้ก็ยังสามารถเอาไปฝึกได้ ยังเชื่อง
ฝึกได้เชื่องหมดค่ะสามารถจับน้องได้อยู่ค่ะอัน
ค่ะ ราคาเป็นไงคะพี่
ราคานี้ก็อยู่ที่ประมาณแปดร้อยบาทถึงเก้าร้อยบาทแล้วแต่
ค่ะ
แต่ตอนนี้ราคานกก็ถูกค่ะถ้าเกิดว่าลงลงลงเยอะมากถ้า
ลงมาเยอะไหมพี่ตอนนี้นก ค่ะ
ใครสนใจอ่ะซื้อตอนนี้น่าจะดีนะคะเพราะว่าจะได้น้องถูกเพราะนกพวกนี้
ค่ะ เพราะว่านกออกเยอะด้วย
ใช่มันเป็นหน้าของเขาเลยที่ที่ที่จะออกมา
อ่า ค่ะ
ใช่ค่ะ
ทางร้านพี่ก็ยังสามารถส่ง
ส่งได้แต่ลูกค้าต้องเสียค่าส่งเองค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์ไว้ให้ติดต่อสอบถามกับทางร้านอีกทีนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
เรื่องของค่าขนส่ง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ส่วนมากลูกค้าบางคนก็ก็ราคาส่งเขาสำหรับในจุดนี้ก็มันราคาเริ่มต้นตั้งแต่ห้าร้อยบาทที่เราส่งเขาจะมารับนกไปเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เริ่มต้นแต่ห้าร้อยบาทถึงเก้าร้อยบาทแล้วแต่ระยะทาง
ค่ะเดี๋ยวท่านใด
ค่ะถ้าไกล
ที่สนใจก็เดี๋ยวเราขึ้นเบอร์ไว้ให้ติดต่อสอบถามค่าส่งกับทางร้านอีกที
ๆใช่ค่ะ ได้ค่ะประมาณนี้ค่ะอันนี้
ค่ะ
pineapple นกโตนะคะ
ค่ะ อันนี้เข้าคู่กันเหรอคะพี่
อันนี้อันนี้เป็นยังไม่ได้ตรวจค่ะอันนี้นกโตแล้วค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะเราขายอยู่ที่ราคาตัวละหนึ่ง
ตัวละหนึ่งพัน
หนึ่งพันบาทค่ะ
ค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้เช็คเพศ
หนึ่งพันบาท ยังไม่เช็คเพศค่ะ
ค่ะก็
เราเราดูได้คร่าวๆค่ะว่าอันไหนผู้หรือเมีย
อ่า ค่ะ
แต่ไม่ร้อยไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะถ้าจะร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือตรวจเลือด
ค่ะ ต้องตรวจเลือดประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ ค่าตรวจก็สามร้อย
สามร้อยบาท
ค่ะ
ข้างล่างเป็นเลิฟเบิร์ดไม่ขอบนะคะไม่ขอบตาค่ะ
ค่ะ ค่ะไม่ขอบ
อันนี้พร้อมทำนะคะพร้อมทำค่ะก็อยู่ที่ราคาตัวละห้าร้อยบาท
ค่ะ
ถึงแปดร้อยบาท
ห้าร้อยถึงแปดร้อย
ค่ะ ค่ะแต่ถ้าสีสวยๆนะถึงถึงเจ็ดแปดร้อยแล้วแต่ค่ะ
ค่ะ
เป็นพายเป็นอะไรค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าสีธรรมดาอย่างเงี้ย
ค่ะ
บางหน้าแดงหน้าขาวเงี้ยก็อยู่ที่ห้าร้อยบาท
ค่ะ
ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ
บางตัวก็จะมีพายผสม
ค่ะ
ด้วย
เป็นไงคะ ราคาเขาตอนนี้ถือว่าลงไหมคะ หรือว่า
ก็ก็ถือว่าลงนะคะ
ค่ะแต่ว่าไม่ค่อยมากใช่ไหมคะ
เมื่อก่อน
หรือว่า
ค่ะก็ไม่ค่อยมากเท่าไหร่อันนี้มันเป็นนกโตพร้อมทำ
ค่ะ
ค่ะ สามารถเอาไปทำพันธุ์ต่อได้เลยค่ะ เป็นเลิฟเบิร์ดนะคะ เลิฟเบิร์ดที่โตจากลูกป้อนนะคะเชื่องทุกตัวแต่จับได้ค่ะ
ค่ะ
แต่ก็ต้องต้องใช้ความคุ้นเคยนิดนึงค่ะ เขาน้องหัดแทะกินกินเองแล้ว
ค่ะ
มีทั้งเลิฟเบิร์ดไม่ขอบแล้วก็ขอบแล้วก็ forpus รวมกันอยู่ในนี้เสร็จสรรพเลย
อ๋อมี forpus ด้วย
ค่ะ เป็น forpus
นี่นี่ forpus อยู่ริมนี่เลยค่ะนี่
forpus ที่รวม สามารถเอาไปรวมกับตัวอื่นได้ เพราะว่าพวกนี้เขาเขารวมมาแล้ว
ค่ะ โตมาด้วยกันใช่ไหมคะโตจากลูกป้อนด้วยกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นกโตแล้วนะคะนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ นกโตแล้ว
ค่ะ ราคาล่ะคะ
ก็ราคาเริ่มต้นตั้งแต่สี่ร้อยห้าร้อยสามร้อยอะไรเงี้ยมีมีหลายราคา
แล้ว forpus ล่ะคะ
forpus นี่ก็สามร้อยบาท
ค่ะ นี่ค่ะ น้อง forpus สามร้อยค่ะ
อ่าค่ะ
ตัวนี้
ค่ะ แล้วก็มีมีเอ่อไม่ขอบไม่ขอบก็อยู่ที่ที่สี่ร้อยห้าร้อยแล้วแต่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะประมาณนี้
ราคาใกล้เคียงกันเหรอคะพี่สี่
ก็ใกล้เคียง
ขอบกับไม่ขอบ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ห่างๆกันอยู่ที่ประมาณร้อยเดียว
ค่ะ ค่ะ
ประมาณร้อยเดียว อันนี้เป็น blue normal นะคะ
ค่ะ
เป็นเป็นเป็นตระกูล sun เอ่อ green cheek นะครับ
ค่ะ green cheek
blue normal โตมาจากลูกป้อนค่ะ
ค่ะ
อันนี้กินเองแล้วนะคะ
ยังเชื่องเนาะถ้าโตมาจากลูกป้อน
แต่ก็ ยังเชื่องอยู่ค่ะ เราจัด จับป้อนได้นะคะ จับป้อนได้ค่ะ
ค่ะ
เป็น blue normal
ราคาล่ะคะไซส์นี้
ราคาไซส์นี้อยู่ที่เก้าร้อยบาทค่ะ
ตัวละเก้าร้อยนะคะ
ตัวละตัวละเก้าร้อยบาท
ค่ะ
น้องเชื่องน่ารักสีสวยค่ะ เป็นสีสี
ค่ะ
blue สีฟ้าเป็น
ค่ะ
blue normal เพราะนั้นก็บางคนได้เอาไปฝึกบินอิสระได้นะคะ
ค่ะ
ทำความคุ้นเคยเขาได้สักพักก็เด็กก็ฝึกบินอิสระได้ อันนี้เป็น green cheek นะคะ เป็นนกโตค่ะ นกโต green cheek ที่สามสามารถเอาไปทำพันธุ์ได้เลย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ มาเล่นไม่ได้น้องน้องแบบไม่ไม่เชื่องแล้ว เพียงแต่ว่าเอาไว้ทำพันธุ์ได้
ค่ะ
ราคาน้องก็อยู่ที่ตัวละเก้าร้อยบาท
ค่ะ นกพร้อมทำพันธุ์
ค่ะเก้าร้อยบาท พร้อมทำพันธุ์กินเก่งอ้วนค่ะ
ค่ะ ตัวละเก้าร้อย
ค่ะ น้องกินเก่งนะ แล้วก็อ้วนดี
<laughs> นู่นนะคะสองตัวข้างบนนู่นนะคะ
<laughs> เนี่ยเนี่ยดูดู
จะอ้วนอ้วนหน่อย <laughs> ค่ะ
ดู อ้วนเลยแล้วก็กินเก่งค่ะ
ค่ะ
แต่ก็ไม่ได้อ้วนมากจนเราทำพันธุ์ไม่ได้นะ
ค่ะ
<laughs> กำลังดีค่ะ
<laughs> ค่ะ ถัดมาตรงนี้ก็เป็น cockatiel นกโตใช่ไหมคะ
โตแล้วค่ะ อายุประมาณสักห้าเดือนได้ห้าเดือนถึง
ค่ะ ค่ะ
ถึงแปดเดือน
ค่ะ
พร้อมทำพันธุ์ค่ะบางตัวก็พูดเก่งอย่างเช่นตัวเนี้ยจะพูดเก่งมาก
อ่า ตัวริมนี่เหรอคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
พูดเก่งมาก
ฝึกอะไรเขาบ้างคะพี่ พูดอะไรได้บ้าง
ก็ ก็ฝึกเขาเล่นกับเขาเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เล่นเขาแล้วเขาจะเขาพูดเก่งค่ะ
ค่ะ
เขามาเขาก็พูดเก่งเลย
อ๋อ
ค่ะใช่ใช่
<laughs> ค่ะ ราคาราคาถ้าไซส์ขนาดนี้
ค่ะตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่พันบาทค่ะหนึ่งพัน
ตัวละหนึ่งพัน
ใช่ค่ะตัวละหนึ่งพันบาท
ค่ะ
อันนี้เป็นฟอร์พัดนกโตนะคะ
ค่ะ
นกโตสามารถเอาไปทำพันธุ์ได้เลย
ค่ะ นกพร้อมทำพันธุ์
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เอ่อ เอาไว้ดูเล่นสวยงามได้ค่ะแต่แต่ไม่สามารถจับได้
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าเขาโตแล้วอ่ะนะแล้วก็
เพราะน้อง เริ่มโตแล้วค่ะ
ค่ะ
ในอย่างคู่แล้วที่เขาให้อาหารกันเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เขาจะเป็นคู่กันได้เข้าคู่ได้
เริ่มเข้าคู่ ค่ะ
ประมาณนี้ค่ะ
ราคาล่ะคะ
ราคาอยู่ที่ตัวละ หกร้อยบาท
ตัวละหกร้อย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อายุเขาก็ตั้งแต่ ทำพันธุ์ได้ก็เจ็ดแปดเดือนแล้วค่ะบางตัวก็ปีกว่า
ค่ะ ค่ะ ถัดมาอันนี้ก็เป็นกระจอกชวา
กระจอกชวา
ค่ะ
นี่เขายังโตโตไม่เต็มวัยมากเท่าไหร่ค่ะเอาไปเลี้ยงอีกสักสองสามเดือนก็น่าจะทำพันธุ์ได้แล้ว
อ๋อ ค่ะ ราคาเท่าไหร่นะคะ กระจอกชวา
ตัวละสองร้อยบาทค่ะ
ตัวละสองร้อย
ค่ะตัวละสองร้อยบาท
ถัดมาอันนี้ก็เป็นหงส์หยก
ใช่ค่ะหงส์หยกค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นฮอลแลนด์นะคะ
ค่ะ
ค่ะฮอลแลนด์ก็เลี้ยงง่ายๆค่ะ
ค่ะ ราคาตอนนี้ตัวละเท่าไหร่คะเนี่ย
ตัวละหนึ่งร้อยบาทค่ะ
หงส์หยกก็คือตัวละหนึ่งร้อย สามารถเลือกได้เลย
เลือกสีได้เลยได้ทุกสีค่ะ
ค่ะ
อายุเขาห้าเดือนค่ะห้าเดือนขึ้น
ห้าเดือนค่ะ
พร้อมทำพร้อมพร้อมที่จะสามารถเอาไปผสมพันธุ์ได้แล้ว
ค่ะ ก็เลือกได้เลยนะคะ ตัวละหนึ่งร้อยทุกสีนะคะ
ใช่ค่ะตัวละหนึ่งร้อยทุกสีค่ะ
ค่ะ
นิสัยน่ารักนะคะสีเขาจะสวยสดใสค่ะเลี้ยงง่าย
ค่ะ วันนี้นอกจากจะเจอนกแล้ว ร้านพี่ยังมีกระต่ายด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นพ่อพันธุ์นะคะ
ค่ะ
พ่อพันธุ์นะคะพ่อพันธุ์
อายุเท่าไหร่คะพี่ตัวขนาดเนี้ย
อันนี้อายุประมาณสี่ห้าเดือนแล้วค่ะสี่ห้าเดือน
ค่ะ เป็นตัวผู้เหรอคะ
ค่ะเป็นตัวผู้
ค่ะ
พันธุ์อะไรครับ
เป็นกระต่ายพันธุ์ไทยค่ะ
กระต่ายพันธุ์ไทย
ใช่ค่ะ
ราคาเท่าไหร่คะพี่นี้
ราคาอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบค่ะ
ตัวละสี่ร้อยห้าสิบนะคะ เป็นตัวผู้
ค่ะสามารถเอาไปทำพันธุ์ได้เลยนะ
ค่ะ พร้อมทำพันธุ์ ข้างล่างด้วยไหมคะพี่นี่ค่ะ
ใช่ค่ะข้างล่าง
ข้างล่างด้วยนะคะ อันนี้ราคาเดียวกันเลยไหมคะ
ค่ะ ค่ะราคาเดียวกันเลยนก
ค่ะ ตัวผู้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ค่ะ กระต่ายไทยนะคะอันนี้ สำหรับน้องกระต่ายไซส์นี้นะคะ ก็ตัวละสองร้อยห้าสิบนะคะ รู้สึกจะเป็นลูกผสม
ใช่ครับ
ค่ะ ผสม ไทยกับ
พันธุ์ไทยครับผม
พันธุ์แคะปะ
ใช่ครับผม
ค่ะ ตัวละสองร้อยห้าสิบนะคะ มีให้เลือกหลายตัวนะคะ ข้างในก็มีค่ะ นี่ค่ะ น้องนอนค่ะ คลิปนี้เราก็พาชมนกกันแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกๆวันค่ะ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย